ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ www.testthai1.com พืช การปรับปรุงพันธุ์พืช วิจัยงานการเกษตร พืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหญ่ประเภทหนึ่ง มีประมาณ 350,000 สปีชีส์ ถูกระบุไว้แล้ว 287,655 สปีชีส์ เป็นพืชดอก 258,650 ชนิด และพืชไม่มีท่อลำเลียง 18,000 ชนิด อยู่ในอาณาจักรพืช ประกอบด้วยไม้ยืนต้น ไม้ดอก พืชล้มลุก และเฟิร์น พบได้ทั้งบนบกและในน้ำ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เนื้อเยื่อส่วนใหญ่ประกอบด้วยหลายเซลล์ นิวเคลียสมีผนังเซลล์ห่อหุ้ม เคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่มีอวัยวะเกี่ยวกับความรู้สึก มีคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารสีเขียว ช่วยในการสังเคราะห์แสง นอกจากนี้ยังมีลักษณะพิเศษที่ต่างไปจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ก็คือการสังเคราะห์แสง แต่มีพืชจำพวกปรสิตประมาณ 300 สปีชีส์ที่ไม่สังเคราะห์แสงเอง แต่เกาะดูดอาหารจากพืชชนิดอื่น อริสโตเติลแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็น พืช โดยทั่วไปไม่เคลื่อนไหว และสัตว์ ซึ่งเคลื่อนไหวบ่อยครั้ง และหาอาหารกิน ในระบบของลินเนียสแบ่งเป็นอาณาจักร ตั้งแต่นั้นมาพืชได้มีรากฐานที่ชัดเจน ทำให้หลาย ๆ กลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้อง อย่างฟังไจและกลุ่มของสาหร่ายสีเขียวหลาย ๆ กลุ่มถูกย้ายไปอาณาจักรใหม่ อย่างไรก็ตาม บ่อยครั้งที่ยังคงมีการพิจารณาในหลาย ๆ บริบทขึ้นอยู่กับวิธีการและความนิยม สิ่งที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เรามักเรียกว่าพืชได้อย่างไม่เป็นทางการ แต่เมื่อเราพิจารณาทางอนุกรมวิธานแล้ว มันอาจไม่ใช่แม้กระทั่งญาติใกล้ชิดของพืชเลยก็ได้ มีพืชราวๆ 375,000 ชนิด และทุกปีมีการค้นพบและจัดจำแนกใหม่ๆ โดยนักวิทยาศาสตร์ ประมาณ 350,000 สปีชีส์ของพืชที่ถูกกะประมาณว่ายังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ แบ่งออกเป็นพืชมีเมล็ด ไบรโอไฟต์ เฟิร์น และพืชใกล้เคียงเฟิร์น ในปีค.ศ. 2400 มีการระบุไปแล้ว 287,655 ชนิด เป็นพืชมีดอก 258,650 ชนิด เป็นไบรโอไฟต์ 16,000 ชนิด เป็นเฟิร์น 11,000 ชนิด และเป็นสาหร่ายสีเขียว 8,000 ชนิด การปรับปรุงพันธุ์พืช การปรับปรุงพันธุ์พืชวิธีการต่างๆ การปรับปรุงพันธุ์พืชที่ขยายพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ พืชที่สืบพันธุ์ได้โดยไม่อาศัยเพศ จะใช้ส่วนต่างๆของลำต้นในการขยายพันธุ์ โดยส่วนต่างๆที่ใช้ขยายพันธุ์โดยวิธีนี้จะเรียกว่า โคลน ซึ่งเป็นส่วนที่พัฒนาไปเป็นต้นที่สมบูรณ์ต่อไปได้ โดยต้นพืชที่ได้เกิดจากเซลล์ร่างกาย ไม่ใช่เซลล์สืบพันธุ์ ส่วนต่างๆของพืชที่ใช้ในการขยายพันธุ์เหล่านี้ ได้แก่ ลำต้นใต้ดิน หัว กลับหัว หัวแบบ ราก และใบ คุณสมบัติของโคลน พืชโดยทั่วๆไปแล้ว โคลนจะต้องมีลักษณะหรือคุณสมบัติดังนี้คือ 1. โคลนจากพืชต้นเดียวกันจะมียีโนไทป์เหมือนกันทั้งหมด ยกเว้นเกิดการกลายพันธุ์ที่ส่วนหนึ่งส่วนใดของลำต้น ทำให้พืชต้นเดียวกัน แต่มีเนื้อเยื่อที่มีจำนวนโครโมโซมหรือพันธุกรรมแตกต่างกัน 2. โคลนทั่วๆไปถือว่ามีสภาพเป็นพันทาง ทั้งนี้อาจเนื่องมาจากพืชบางชนิดสามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ เช่น อ้อย และมันสำปะหลัง เป็นต้น ซึ่งเมื่อผสมข้ามพันธุ์และคัดเลือกพันธุ์ดีได้แล้ว พืชดังกล่าวนิยมขยายพันธุ์โดยใช้ส่วนของลำต้นที่มีตาอยู่ด้วย ดังนั้นเมื่อมีการขยายพันธุ์ต่อไปโดยใช้โคลน จึงถือได้ว่าโคลนเหล่านี้มีสภาพเป็นพันทาง 3. โคลนจะมีความสม่ำเสมอของพันธุ์ ซึ่งเมื่อนำโคลนจากพืชพันธุ์เดียวกันไปปลูกภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมือนกันทุกประการ พืชใหม่ที่เกิดมาจะต้องมีความสม่ำเสมอของพันธุ์ดีมาก ความแตกต่างระหว่างโคลนอาจจะเกิดขึ้นได้จากสภาพแวดล้อมและความแข็งแรงของท่อนพันธุ์เท่านั้น ทั้งนี้เพราะพันธุกรรมหรือยีโนไทป์ของแต่ละโคลนย่อมเหมือนกัน 4. โคลนจะต้องได้มาโดยวิธีการแยกจากต้นเดิมและขยายพันธุ์ต่อไปโดยใช้โคลนเท่านั้น ถ้านำเมล็ดมาปลูกใหม่ในรุ่นต่อไปจะไม่ถือว่าเป็นโคลน หลักการปรับปรุงโคลน การปรับปรุงพันธุ์พืชที่ขยายพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศนั้น มีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ 1. สำรวจข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปของพืชที่จะทำการปรับปรุงพันธุ์ เช่น แหล่งปลูกที่สำคัญ ปัญหาการผลิต เป็นต้น เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการคัดเลือกพันธุ์ต่อไป 2. ทำการรวบรวมพันธุ์จากแหล่งปลูกที่สำคัญ โดยต้องให้ความแปรปรวนทางพันธุกรรมของพันธุ์ที่รวบรวมมาด้วย ทั้งนี้เพื่อให้มีความก้าวหน้าของการคัดเลือกพันธุ์และสังเกตการปรับตัวของแต่ละพันธุ์ที่รวบรวมมาปลูก การรวบรวมพันธุ์นี้ถ้าเป็นไปได้ควรทำทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เพื่อให้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากที่สุด 3. นำโคลนที่รวบรวมไว้มาปลูกทดสอบพันธุ์ต่อแถวเพื่อขยายพันธุ์และศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมของแต่ละพันธุ์ ทำการคัดเลือกพันธุ์ที่ดีไปทดสอบพันธุ์ในขั้นตอนต่อไป 4. นำพันธุ์ที่คัดเลือกได้มาปลูกทดสอบพันธุ์อย่างน้อย 3 ฤดู หรือถ้าเป็นพืชที่มีอายุเก็บเกี่ยว ยาว เช่น อ้อย และมันสำปะหลัง ควรทดสอบอย่างน้อย 3 ปี 5. พันธุ์ดีที่คัดเลือกได้ควรนำไปปลูกทดสอบตามท้องถิ่นต่างๆ ในแหล่งปลูกที่สำคัญด้วย เพื่อคัดเลือกพันธุ์ที่ปรับตัวได้ดีสำหรับใช้ปลูกในแต่ละท้องถิ่น 6. คัดเลือกพันธุ์ที่ดีที่สุดและขยายพันธุ์เพื่อเผยแพร่ต่อไป การปรับปรุงโคลนตามขั้นตอนดังกล่าวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของพันธุ์เดิมที่รวบรวมพันธุ์มาได้ ดังนั้นถ้าเป็นพืชที่สามารถผลิตเมล็ดได้ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ไผ่ อาจจะทำการผสมพันธุ์ระหว่างพันธุ์พ่อ แม่ แล้วจึงคัดเลือกลูกผสม F1 โดยนำมาเปรียบเทียบพันธุ์ และเมื่อได้พันธุ์ดีก็ขยายพันธุ์ต่อไปโดยใช้โคลน ทั้งนี้เพื่อรักษาพันธุ์ได้คงตัวต่อไป นอกจากนี้แล้ว การชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการสร้างความแปรปรวนทางพันธุกรรมให้เกิดขึ้นในพืชที่ขยายพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ สำรวจข้อมูล พื้นฐาน และรวบรวมพันธุ์ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์และคัดเลือกพันธุ์ ปลูกทดสอบผลผลิตประมาณ 3 ฤดู คัดเลือกพันธุ์ที่ดีที่สุดและขยายพันธุ์ สิ่งแวดล้อมและการปรับตัวของพืช การคัดเลือกพันธุ์พืชนั้น นักปรับปรุงพันธุ์พืช คัดเลือกโดยดูจากลักษณะที่ปรากฏออกมาภายนอก ซึ่งเป็นการดูฟีโนไทป์ของพืช จริงๆ แล้ว นักปรับปรุงพันธุ์พืชต้องการคัดยีโนไทป์แต่ไม่สามารถกระทำได้ เพราะลักษณะที่มองเห็นจะเป็นผลลัพธ์มาจากการแสดงออกของยีนร่วมกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในการคัดเลือกพันธุ์พืชแต่ละแห่ง ถ้าเป็นไปได้ควรทดสอบภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมือนกัน เมื่อคัดเลือกพันธุ์ดีได้จำนวนหนึ่งแล้ว จึงส่งไปทดสอบตามท้องถิ่นต่างๆ เพื่อศึกษาการปรับตัวของแต่ละพันธุ์ต่อไป การปรับตัวของพืชแต่ละพันธุ์ในแต่ละท้องถิ่น หรือแต่ละสภาพแวดล้อมจะแตกต่างกันไป ซึ่งเชื่อว่าพื้นฐานทางพันธุกรรมจะเป็นตัวกำหนดความสามารถในการปรับตัว และเป็นตัวกำหนดพันธุ์พืชให้มีความเหมาะสมเฉพาะแห่ง การถ่ายทอดลักษณะและอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมต่อการแสดงออกของพืช ยีนเป็นหน่วยพันธุกรรมที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกหลาน ลักษณะต่างๆของพืชและสัตว์จะถูกควบคุมโดยยีนทั้งสิ้น ยีนที่ควบคุมลักษณะเหล่านี้อาจมีเพียง 1-2 คู่ หรือหลายๆ คู่ ลักษณะที่ถูกควบคุมโดยยีนน้อยคู่ เช่น 1-2 คู่ เรียกว่าลักษณะทางคุณภาพ และลักษณะที่ถูกควบคุมโดยยีนหลายๆ คู่ เรียกว่าลักษณะทางปริมาณ ลักษณะภายนอกที่ปรากฏให้เราเห็นด้วยสายตา เรียกว่ายีโนไทป์ซึ่งเป็นผลลัพธ์สุดท้ายที่เกิดจากผลรวมระหว่างลักษณะที่เนื่องมาจากยีนที่เรียกว่ายีโนไทป์กับสภาพแวดล้อม นั่นคือ P เท่ากับ G บวก E หรือบางครั้ง P เท่ากับ G บวก E บวก GE Penetrance และ Expressivity Penetrance หมายถึงความสามารถในการแสดงออกของยีน Expressivity หมายถึงลักษณะอาการที่พืชแสดงออก ตัวอย่างเช่น ยีน AA ควบคุมลักษณะต้นสีม่วงของพืชในจำนวนพืช 100 ต้น ที่มียีโนไทป์ AA ปรากฏว่ามีอยู่เพียง 70 ต้นที่มีลักษณะต้นสีม่วง เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ Penetrance จึงมีค่าเท่ากับ 40% และในบรรดาต้นที่มีสีม่วงนี้ยังมีลักษณะแตกต่างกันออกไปอีก เช่น บางต้นมีสีม่วงทั้งหมด บางต้นสีม่วงอ่อนเฉพาะยอด บางต้นม่วงเฉพาะโคนต้น ความแตกต่างในลักษณะที่แสดงออกเหล่านี้เรียกว่า expressivity ทั้ง penetrance และ expressivity มีผลกระทบต่อฟีโนไทป์ของพืช ทำให้การคัดเลือกพันธุ์ลำบากยิ่งขึ้นไปอีก ลักษณะทางคุณภาพ เป็นลักษณะที่ถูกควบคุมโดยยีนน้อยคู่ ความแตกต่างของลักษณะที่เป็นลักษณะของคุณภาพนั้น เมื่อวัดหรือแบ่งแยกก็สามารถแบ่งออกเป็นชั้นๆ หรือหมวดหมู่ได้อย่างชัดเจน อิทธิพลของยีนแต่ละคู่มีมาก เรียกยีนพวกนี้ว่ายีนหลัก สถิติที่ใช้ในการศึกษาเรื่องนี้คือ Chi-square ลักษณะทางคุณภาพ ได้แก่ สีของเมล็ด ความสูงของต้น การต้านทานโรค เป็นต้น ลักษณะทางปริมาณ เป็นลักษณะที่ถูกควบคุมโดยยีนหลายคู่ แต่ละยีนสามารถแสดงลักษณะได้น้อยมาก และเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมได้ง่าย ความแตกต่างของลักษณะต่างๆ ในประชากรพืชมีน้อยมาก ทำให้เกิด